สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวขนม EP ที่ 2 จากที่ทุกคนได้ดู EP ที่
เรารีวิวขนมแปลก EP ที่ 2
1 ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวผงผลไม้
อันที่เราจะมารีวิวคืออันนี้ มันรสชาติไม่เหมือนกันนะคะเคยกินแล้ว
อันนี้ผงกลิ่นผลไม้นะคะกลิ่นกับรสชาติก็จะไม่เหมือนกันนะ
งั้นเอาสตรอเบอรี่ก็ได้เอ้ยเอากล้วยดีกว่า ไม่เคยกินกล้วยเลย
แต่ละรูปก็จะเป็น
โอเคเปิดฝากันก่อน
รสชาติของเขาเลยนะคะ อันนี้เราจะมาลองรสกล้วยนะคะ
อันนี้จำไม่ได้ว่าสั่งมากี่ชิ้นนะคะ
ก็เปิดฝาเลย เขาก็มีหลอดมาให้เราด้วยนะคะ
มันมีหลอดให้ด้วย
รสชาติก็จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วยเปรี้ยวๆแบบ
เปรี้ยวๆ อันนี้รสชาติเป็น
มีกลิ่นกล้วยแต่รสชาติมันกล้วยนิดๆแล้วก็
กล้วยกล้วย ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ก็สตรอเบอรี่ที่จริงมีองุ่นองุ่นสีฟ้านะคะ
มีเปรี้ยวมากกว่า มีรสองุ่นด้วยนะคะรสองุ่นจะเป็นสีฟ้าจะไปเอาให้ดูนะคะ
เดี๋ยวไปเอามาให้ดู อันนี้มันกล้วย
อันนี้ก็เอามาแล้วนะคะแล้วเดี๋ยว
มันไม่สีเหลืองนะ
รสกล้วยก็เป็นสีเหลืองนะคะ มาลองรสองุ่นกันเลย รสองุ่นเรากินไปแล้วนะคะ
มาลององุ่นดีกว่า
ก็รส องุ่น รสองุ่นก็จะเป็นสีฟ้านะคะ
อันนี้คือเรากินไปแล้ว
ไม่ใช่สีม่วงนะอย่าเข้าใจผิดกันนะ
ทำไมเป็นสีฟ้าเห็นไหม
รสองุ่นนะคะจะเป็น
สีฟ้านะไม่ใช่สีม่วงนะ
มีกลิ่นองุ่นนะคะ
เดี๋ยวดูกัน
กลิ่นองุ่นนิดนึงจางๆนะคะ แต่รสชาติจะ เปรี้ยวเปรี้ยวรสองุ่นนิด นิดนึงนะคะ ก็ มันจะเป็นกลิ่นก็จางๆ แล้วก็รสชาติก็จางๆเหมือนกัน แต่รสชาติมันจะออกองุ่นมากกว่า
รสชาติออกองุ่นนะ มันเป็นสีฟ้าเดี๋ยวซูมมัน
แล้วมันก็เปรี้ยวนะคะ อันนี้
เป็นสีฟ้านะ
เราซื้อมาเยอะนะคะ
ก็บ๊ายบาย
แต่จำไม่ได้ว่าเยอะกี่ชิ้นบ๊ายบายค่ะ
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ